สวัสดีเช้าวันพุธที่ 24 พฤศจิกายนค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะพาทุกคนไปเช็คอากาศบ้านเราค่ะ พร้อมกับจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักจังหวัดสีเหลืองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังรายละเอียดนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ขอกำลังใจค่ะจากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากช่องของนุ้ยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อแจ้งเตือนว่าคลิปของนุ้ยมาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ เมื่อวานนี้อากาศเป็นยังไงคะ ได้สัมผัสอากาศหนาวกันไหม เช้านี้นะคะ ที่ไหนหนาวแล้วบ้าง หนาวรอบนี้ค่ะ ยาวไปจนถึงต้นเดือนธันวาเลยนะ ส่วนภาคใต้ฝนจะเริ่มหนักอีกครั้งค่ะ ตั้งแต่ชุมพรลงไปนะคะ ส่วนภาคเหนือก็ยังมีฝนได้อีกวันหรือ2วันค่ะ ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาดูลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ 24 พฤศจิกายนกันค่ะ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงค่ะ ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ จึงทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงด้วยนะคะ โดยอุณหภูมิเนี่ยจะลดลงอีก 1-2 องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยค่ะ ส่วนภาคใต้สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้นค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนหนักบางพื้นที่ อยู่บริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา พังงา ภูเก็ต และกระบี่ค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ โดยอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ และฝุ่นละอองหมอกควันในช่วงนี้บริเวณกรุงเทพมหานคร มีแนวโน้มการสะสมที่ลดลงค่ะ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น และมีฝนตกในบางพื้นที่ค่ะ จบพยากรณ์อากาศคลิปนี้นุ้ยไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย